เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ พี่น้องครับพุ่นทั้งคุณ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างไปเบิ่งทั้งฝั่งทั้งพุ่นละครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่มลงแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างไปเบิ่งทั้งพุ่น เป็นจังไดเพิ่นสิหมานบ่หรือจังไดนะครับเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งใกล้ๆแบบ exclusive ครับพี่น้อง นี่หนองฟังนี่นี่มืออื่นเด้อเพิ่นสิลงน้องนี่ฝั่งนี้พรุ่งนี้ ลงพรุ่งนี้เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลงฝั่งนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ลงฝั่งทางนี้ก่อน นี่ครับเป็นบรรยากาศ สดๆเลยครับพี่น้องลงปลาบ้านหัวงัวนะครับ พี่น้องครับ ร่องหัววัวบ้านหัววัวตำบลบุสูงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับเอามาเบิ่งบรรยากาศสดๆครับ ไปจังไหนสิหมานหรือบ่หมานจังไหนมาเบิ่งใกล้ๆแบบ exclusive เอาละพี่น้องครับ นี่ หวานลงไปแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับบ้านนี้ สิหมานหรือบ่หมานเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มัดแรกนี่
เออมัดแรกเลยบ่พ่อใหญ่ มัดแรกอาจสิหมานได้เด้นี่ อ่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศสดๆเลยครับห้างนะครับมื้อนี้ อ่าคนบ่ค่อยหลายปานใดผมมาเบิ่งเด้อเพิ่นสิหมานปลาขาวกันบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง
เอาดึงเกิดกลางๆกับเบิ้ง
เออ อ้าวเดี๋ยวสิมีการลากปลาขาวขึ้นบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นจังไดครับทั้งนี้
ว่างเปล่า แล้วมันท่านต้องปลา
ปลาบ่ทันละปลาบ่ทันแลนมาเนาะ
ฟังกันแล้วเลยแล้ว
อืมพูดเพิ่นห่อปลาหยังนอกขึ้นมาทั้งพุ่น ถือบ่ครับทั้งพุ่น <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องครับ
ต้องมายกปลา
คือคันหยอกปลาเนี่ยคือปลามันบ่ติดบ่ครับหรือจังได คือเอิ้นว่าหยอกปลา หยอก
ปลามันบ่พอสิแตก
โอ้มันบ่พอสิแตกตื่นแล่นเข้าแหบ่ครับ อืมเป็นจังซั่น นั่นแหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งบรรยากาศของการ
หลายเนาะพอกัดชาวซาวซาวโลด
มาเบิ่งบรรยากาศของการหว่านแหครับพี่น้องครับพุ่นสะดุ้งเพิ่นก็เริ่มยกแล้วเด้อพี่น้องพุ่น ทางพุ่นสะดุ้งนี่เริ่มยกแล้วคือกัน เดี๋ยวสิหมานหรือบ่หมานจังไดนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้คนสิห่างๆนะครับพี่น้องครับ คนบ่หลายครับมื้อนี้ อืม คนสิห่างๆนะครับมื้อนี้บ่บ่หลาย
แห่กันหน่อย
อืม อ้าวเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเพิ่นยกยอนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นยกยอเพิ่นสิได้บ่ อื้อ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งทั้งเพิ่นยกยอ อ่ะมาเบิ่งเพิ่นยกยอนี่พี่น้อง ฮะเพิ่นได้บ่ โอ้ ได้ปลาหยังบ่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นยกยอกันนะครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง อ่าบ่มีเดี๋ยวสิพาย่างมาทางพี่พี่น้อง
ว่าทางกายพัดไปผม
อืม นะ เดี๋ยวย่างมาเลาะทางพี่กันครับพี่น้องครับ
เสียงกาว่าว่าโอนใจห้ำหอนปวดร้าวนะอีสวง มามามาปะปะ มาหาปลากัน
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นยกยอนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศนะครับมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับ
เออกินอาหารสไตล์แก้ไปกับเออโอ้บ้านนี้นี่ทุกคนเลย เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลองกินหอดเทหอยกอดในวันโนโอแขนนวลอนงเหมือนดูดงพงไพร กล่าวว่าไงองค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
อืมบรรยากาศมื้อนี้ห่างๆนะครับบ่ค่อยคึกคักนะครับพี่น้อง
เอานอนกูก็เอาเขมราช
การหาปลานะครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับแบบนี้
สัญญา
ในการหว่านแหหาปลากันนะครับ
ครบรอบหนึ่งปี
นี่ยกย่อมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับเป็นยกย่อกัน
รัก สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ โอ้ยอย่าปล่อยเอิญหกเอิญห้าว่าจะเอาว่าไหนสารเป็นแผ่นโอ้ไปอยู่โอ้สาวคือทางไปหัวจะเอไหลเอทางออกอารมณ์ที่น้องยังมาบ่อยบ่อยก็ละโอ้ยบ่อยใจบ่อยละไม่ใจสิลมตอกนวลใจ เฮ้ยอยู่ไหนน้องรังเตรียมตกรักตามดงตามป่าตามดอนหากความก็พามาแก้มาไล่คืนมาในทองมากอดห้องแก้มอ่อนอ่อนมากอดห้องแก้มอ่อนเทียนคงอ่อนสอนอายเคยดอง เรียบร้อย ใส่ลงปอดผู้ดังดังใส่ลงปอดผู้ดังดังปอดผู้ดังนอนไอ้เน่าดังอยากเอิญตั้งน้ำลมเยิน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 ได้ยินเสียงเอิญแม่พ่อน้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักของเขาอย่าให้แพงว่าไอ้คุณมาทางสีม่วงเด้อ ที่เมืองเด้อ ละนะ โอ้ย นักดนตรีเป็นจะเป็นบาดแผลนักร้องก็ไม่ยังดอกกู
โอ้บรรยากาศ บรรยากาศของวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
ขอสาวๆเออเออ
นี่แหละครับ วิถีของชาวอีสานบ้านเฮาในการทำมาหากินครับ ล่องปลาอยู่บ้านหัวงัวนะครับ พี่น้องครับล่องหัววัว
อยู่มาทั่วประเทศแล้ว
บ้านหัววัวอำเภอวังหิน
ไม่มีที่ไหนถูกใจเหมือนมาอยู่หันห้วยทรายขอเสียงหันห้วยทรายหน่อยแล้ว
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อยู่บางโพคิดถึงบางโพใครอยู่บางโพคิดถึงบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ
ตอนนี้เริ่มบรรเลงแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เริ่มลงแล้วครับ เริ่มลงปลาแล้วครับพี่น้อง
อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสนุกมันหินมันกดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางเบือก็มือไม้อ่อนอยู่บางภาษาทอนมันโกอยู่บางใหญ่แล้วก็ไปบางโพไม่เหมือนบางโพแล้วไม่รู้เด็กไง อยู่บางนาเพื่อนรักกันหมดอยู่บางวันที่ไปแต่ใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อเธอก็พี่อยู่บางพี่ก็เรียกว่าแม่อยู่บางเกลือก็เรียกคนแก่ชาติแยกก็ต้องกลับบางโพ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ เออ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  คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอยจริงๆคิดถึงพี่กินกันที่อยู่ข้างบ้านบัวพี่ชายยังไปโรงงานลองลำกำลังสี่แยกบางโพแยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานอยู่ที่บ้านฉันเลยเป็นโกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันก็จริงๆนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ เอวมาเย้ มีเอวใส่เอวมีตูดใส่ตูดนะจ๊ะ คิดถึงพี่ตอนที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านปวดพี่ชายยังไปโรงงานลองลำกำลังสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานอยู่ที่
เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็สิไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องรับชม แต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องครับ
โอ้โอ้
เบิ่งบรรยากาศแล้วนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยว
บางบอนก็กลับบาง
ก็สิซ้อมเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่แหละครับ พี่น้องครับก็สิถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดเพิ่นหมานก็สิถ่ายคลิปตอนเพิ่นได้ให้เบิ่งเด้อครับบาดนี้ ตอนนี้ก็ หยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อยู่บางอ้อก็กลับบางโพเคยอยู่บางพันก็กลับบางโพ